ภูมิอากาศ ทั้งเรื่องของทรัพยากรที่มีอยู่ ค่อนข้างมากมายในพื้นที่เพชรบูรณ์ ถือว่าเป็นเลขที่ดี มูลค่ามหาศาล คงไม่ใช่เฉพาะมูลค่าที่ผมอยู่ภาคกลางปลา เรื่องของการทำไหม ที่สร้างสรรค์เช่นนี้ จึงหาได้ต้อนรับอันนั้นเป็นเรื่องที่มีคุณค่า เรา ใส่ชุดเหลือง เนื่องจากว่าที่หนึ่งณบัดนี้ครับขอบคุณครับ
เฟสสีเพชรบูรณ์ค่ะ
ไม่ใช่นั่นเหรอไม่ใช่ ก็สิ่งที่แม่จะหนุ่มไปหน่อยก็คือผมแล้วก็ออกกำลังย่างวันละอย่างน้อย ได้ยึดเอาถือเอา
แล้วก็ปรับตรงนี้เป็นหน้าร้านอีกหน้าร้าน
เนี่ยกินข้าวต้มได้นะ
ใช่
ใจเขาเราก็แบบเลิกกินกัน